อ่ะกลับมาชั่วโมงที่สองของลับลวงพรางนะคะอ่ะอ่านคอมเมนต์กันหน่อยคอมเมนต์หายไปเพียบเลยอ่ะเพราะว่า
ค่ะ อืม <chuckles>
มันแบบ
คุณธงชัยนี่คุณธงชัยบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสร่วมได้กับทุกฝ่ายขอให้ได้เป็นมทหนึ่ง
อืม
เออคุณพรศิริตาบอกว่านิสัยแบบตาโตไม่ไปแน่นอนค่ะหมายถึงว่าอาจารย์แหืม่มคงจะไม่ไปกับร้อยเอกธรรมนัส
อ ม เออ
เอ่อคุณไพศาลคุณไพศาลบอกว่าธรรมนัสจอมลีลาวางแผนนะครับ อืมอาจจะรู้สึกลบนะครับเออเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะออกมาเนี่ยซุ้มเสียงที่มีต่อร้อยเอกธรรมนัสไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะฟังเสียงสองสาวแล้วมีแรงเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะ
<laughs> อ่าคุณคุณแพททาง Facebook Live นะคะถามมาว่าตกลงบิ๊กแป๊ะจะมีเป็นหัวหน้าพรรคจริงไหมเชียร์ฮะไม่รู้จะพรรคไหนนะ
อืม อืม อืมแต่หม่องจริงนะแบบ
หรือแกจะไปอยู่รวมไทยสร้างชาติไหมก็ไม่นะอืม
ลำบากอ่ะ โอ้ไม่อะมั้ง
อืม
อืมคือลมอ่ะไหนคุยเอาพรรคนั้นก่อน
หรือแกจะ หรือแกจะไปอยู่พรรคเออโมลืมถามนะว่าจะไปอยู่พรรคบิ๊กน้อยพลเอกวิชพลังไทยชัยชนะหรือเปล่า
อืม อ่าอ่าเนี่ยพรรคบิ๊กน้อยเนี่ยโหตอนนี้กำลังถูกพูดถึงเลยกับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยพรรคบิ๊กน้อยเป็นไงแล้วมาพูดไปถึงไหนแล้ว
คู่ขนานกันตอนนี้
อืม
กลายเป็นสองพรรคที่คู่ขนานกันเลยแต่เชื่อได้ว่าจุดยืนก็คือสนับสนุนฝั่งพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าพรรครวมไอ้พลังไทยชัยชนะเนี่ยที่
อืม อืม อ่า อืม อืม
ที่พลเอกวิชอ่าจะมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็จะมีการเปิดตัวประมาณประมาณกลางสิงหาเนี่ยคือก็เป็นพรรคที่คือพอภาพบิ๊กน้อยอ่ะคนก็ต้องมองว่าเป็นบิ๊กป้อมนั่นแหละ
อืม อืม อืม
เอ่อแม้ว่าบิ๊กน้อยจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เกี่ยวกันแต่ว่าก็ก็เหมือนว่าอะไรยะยังคงเคารพให้ความเคารพนับถือแล้วก็พร้อมที่จะเป็นพันธมิตรกับทางพลังประชารัฐอยู่แล้วซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมี
อืม อืม ชื่อพรรคว่าอะไรนะ
พลังไทยชัยชนะจำง่ายๆพลังไทยพวกไทยชนะนี่ยาวเหลือเกินจะได้รู้อันนี้ไงพลังประชารัฐ
สงสัยพลังไทยชัยชนะจะได้ไปใช้ตึกนั่นแหละแทนพรรคเศรษฐกิจไทยอ่ะ
เออ เห็นเขาบอกว่ามีที่ทำการอยู่แล้วแต่ไม่รู้ที่ไหนเออคือคือเหมือนกับว่าพรรคเนี้ยมันมีพรรคอยู่แล้วไงเพราะว่ามันเป็นพรรคเก่าแล้วก็เหมือนไปเทคมาอะไรประมาณเนี้ย
อ้าว เหรอ อืมอืมอืม อืม อืม
เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเนี้ยก็จะเป็นเหมือนพรรคคู่ขนานคือ
อืม
คือมันเป็นภาพอย่างนี้ไงเหมือนบิ๊กตู่เนี่ยก็มีพรรครวมไทยสร้างชาติใช่ไหมเป็นพรรคเหมือนพรรคสำรองของตัวเองส่วนพลเอกประวิตรอ่ะแม้จะเป็นหัวหน้าพลังประชารัฐแต่ก็เหมือนมีพรรคเนี้ยเป็นพรรคคู่ขนานสำรองไปด้วยเผื่อไว้รองรับอาจจะมันอาจจะเป็นผลดีกรณีของหารห้าร้อยไงใช่ไหมอย่างน้อยก็เก็บคะแนนเก็บคะแนนตกนะเออได้
อืม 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 แทนปาร์ตี้ลิสต์ อืมเอาเฉพาะปาร์ตี้ลิสต์อืม
นั่นแหละนะซึ่งเขาบอกว่านอกจากมีคุณอลามโลวีระแล้วก็น่าจะมีคุณเอ้ยจำลองคุดขุนทดตอนนี้ก็อยู่พลังประชารัฐใช่ไหมแกอยู่ไหนหรือว่าแกนานมากแกออกจากการเมืองมายัง
อืม ไม่รู้เหมือนกันน่ะเออแกนานมากแล้วว่าเออ
คือกลายเป็นว่าพรรคนี้จะรวมแบบนัก
พวกนักพวกนักการเมืองเก่าๆ
เอาการเมืองรุ่น รุ่นเก่ามา
เออ
เออแต่ว่าเลขาธิการพรรคเนี่ยยังไม่แน่นะว่าจะเป็นคุณอารามหรือเปล่าคือเขาบอกว่ายังยังยังคงไอ้นี่กันอยู่อะว่า
อืม อืม อืม
สองสามคนนะว่าจะเป็นใคร อ่าแต่ก็แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นพรรคที่มีบทบาทสำคัญอะไรหรอกแต่เพียงแต่ว่าเพราะเป็นพรรคที่เหมือนเป็นดองกับพลเอกประวิตรน่ะเท่านั้นแหละก็ถูกจับตามองอืม
อืม อืม อืมอืม ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย อ่ะก็เป็นพรรคที่รู้กันอยู่ว่าแลมโบ้เนี่ยตั้งขึ้นมา
อืม อ่า
เอ่อ แล้วก็ทางคุณพีรพันธ์เนี่ย อ่ะ ก็จะเข้ามาดูแลเป็นหัวหน้าพรรค ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณพีรพันธ์ยังคงปฏิเสธไม่แบบ
อ่า
ไม่ได้พูดจาแบบ
เออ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 
เต็มปากเต็มคำเนี่ย แต่ตามข่าวเนี่ยที่รายงานกันออกมาเหมือนว่าคือฉันไม่รอแล้ว
เออเออ
เพราะว่านายกเนี่ย คือมานั่งนับนิ้วดูนะ คือนายกเนี่ยหลอกให้คนตั้งพรรคมาหลายคนแล้วนะ
เออ
ทั้ง อ่ะ จุดเริ่มต้นที่ใคร เอ่อ ณัฐพล จำได้ณัฐณัฐพล
อ๋อไทยสร้างสรรค์พรรคไทยสร้างสรรค์
เออณัฐพลก็ตั้งมารอบนึงแล้ว แล้วก็อยู่ดีๆนายกก็ไม่อ่ะ
เอออยู่ดีก็
แล้วก็มา เอ่อ ใครนะ อดีตปลัดอ่ะ
อ๋อประหลัดชิง
เออ ปลัดชิงก็โดนหลอก
เออใช่ใช่เออว่าไปแล้ว
เออปลัดชิงก็โดนหลอกมารอบนึงแล้ว แล้วก็มาเนี่ย พรรครวมไทยสร้างชาติ
เออ
นี่ก็โดนหลอก คือจนถึงวันนี้บอกได้เลยนะว่านายกยังไม่ได้ให้คำยืนยันเลยว่าฉันจะไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ
อ๋อ
คือเหมือนว่าคุณพีรพันธ์น่ะไม่รอแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันเสีย
เออคือ คือตั้งไว้ก่อนน่ะ
เออคือ
อนาคตเป็นไงค่อยว่ากัน
เออ เพราะอาจจะด้วยความที่มันออกมาในรูปของ
หหารห้าร้อย
หารห้าร้อยอ่ะ มันก็ยังมีแนวโน้มเป็นไปได้ แล้วก็ตอนนี้คือเขาก็เคลื่อนไหวมาตลอดเนี่ย ก็เคยเล่าให้ฟังอยู่บอกว่าอาจารย์ไตรรงค์เนี่ยออกมารวบรวมสมัครพรรคพวก
เออเออเออ
คนจากพรรคประชาธิปัตย์มาอยู่ที่นี่หลายคน
อ่า
อ่า มีข่าวออกมาบอกว่าคุณวิทยาแก้วพระใดเนี่ยจะมาเป็นเลขาธิการพรรค
ก็จะมาอยู่ อ๋อเออเออ
เออโดยมีคุณพีรพันธ์เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรค
เออ
แล้วก็มีสมัครพรรคพวกจาก อุ๊ย ประชาธิปัตย์หลายคนเลยที่รู้ชื่อมาเนี่ยคือจะมาอยู่ที่เนี่ย
เออเออ เออเออเออ
เออจะย้ำอยู่ที่นี่ แล้วก็อย่างพวกบรรดากปปสเก่าอ่ะ
อ่า
เออ ใครนะที่อยู่ชุมพรชื่ออะไรนะ เอาอีกละ
ลูกหมีเหรอ
เออ ลูกหมี
เออ <laughs> ชุมชุมพลแก้วใสใช่ไหม
ดูสิ เออ คือบุรดมนี่น่าจะแบบเป็นมาก
<laughs> เออน่ะเอายังจำได้ว่าชุมพรอ่ะแหม
อืม
เออ
เออ เนี่ย คือก็จะมา มารวมกันอยู่ที่นี่
โอ้พรรคพรรครวมไทยสร้างชาติดูอนาคตสดใสกว่านะ <laughs> ดูเออเอาเพราะว่าอ่ะตอนนี้เราก็
อืม อืม
เอ่อพรรคพลังประชารัฐมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโอเคคราวที่แล้วได้เท่าไหร่นะร้อยสิบสามเหรอจำไม่ได้แล้วตอนที่เลือกตั้งคราวที่แล้วแต่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะเก้าสิบ
อืม เออ เก้าสิบเก้า
เก้าเออเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่า
ประมาณร้อยนึงอ่ะ ถ้านับแล้วคือเหลือร้อยนึงไอ้เก้าสิบเก้าเนี่ยเราตัดคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลออกไป
ใช่อ่ะประมาณ อ๋อใช่เพราะฉะนั้นครั้งนี้ร้อยหนึ่งแต่เลือกตั้งคราวหน้าอาจจะต่ำร้อยหรือเปล่าเออ
อืม อืม ใช่ คือมีสิทธิ์อ่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาพรรค
เพราะว่ายังไม่ชัดเจนไง คือเนี่ยถึงบอกอะบอกว่า
ใช่
คือตอนนี้นะ คือหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่านายกจะยังไง
อ่า
คือนายกแหละ เอ่อ คือถ้าหากว่าจะ ถ้าหากว่าจะเดินไปสู่การเลือกตั้งสิ่งที่ ที่นายกต้องทำก็คือต้องเข้าไปดูแลพรรคพลังประชารัฐด้วยตัวเอง
เออ
เออ คือมาณวันนี้เนี่ยคือเหมือนว่าจะต้องร่วมกันแพ็คอะ
ใช่
ระหว่างนายกและพลเอกประวิตร แต่มาจนถึงวันนี้ต่างคนต่างไม่กล้า
เออ
คือเหมือนนายกก็ไม่กล้าเกรงใจไม่กล้าที่จะพูดกับพลเอกประวิตร
ใช่
พลเอกประวิตรเองก็ไม่กล้าที่จะพูดกับนายก
ใช่ คือเพราะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยคือทีมงานก็บอกว่าพลเอกประวิตรกูจะไปต่อกูจะทำพรรคต่ออ่ะ
อืม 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 อืม
แต่ แต่ตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยคิดว่าคือ
อืม
รู้ว่าพี่อยากจะไปต่อก็เลยไม่กล้าเอ่ยปากไงว่าเฮ้ยถ้าผมเข้ามาแบบทำให้มันเต็มตัวอะไรอย่างนี้ไงก็เลยเกรงใจเพราะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เพราะเวลาเราถามว่าเอ๊ะพลเอกประยุทธ์จะเข้าพรรคมาเป็นหัวหน้าพรรคบอกนายกไม่เคยคุยกับผมเรื่องนี้ว่าจะมาเป็นหัวหน้าพรรคเออพูดงี้เลย
อืม อา อืม อืมๆ อืม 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 แต่อย่าลืมนะว่า อย่างคน อย่างคนใต้เองอะ อะ คือฐาน ต้องดูฐานของพรรคพลังประชารัฐใช่เปล่า ฐานเดิมมีอะไร
เออ
ใต้
เออ
กรุงเทพ
เออ
เออ เนี่ย ออกในแนวเนี้ย กลางอีสาน อะไรอย่างเงี้ย
หน่อยหน่อย
คือส่วนใหญ่เนี่ย คือที่ ที่พรรคพลังประชารัฐเนี่ย มาจนถึงทุกวันนี้ก็ต้องอาศัยชื่อของนายก
ใช่ก็คือก็คือคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์อ่ะ
เออ เออ แล้วพอถ้าหากว่านายกเองเนี่ยไม่สามารถลงมาจัดการอะไรได้ แล้วก็ไม่มีชื่อของนายกในการเป็นจุดขายสำหรับพรรคพลังประชารัฐนะ
อืม
เตรียมได้เลย
ใช่
ลำบาก ก็คงเห็นบทเรียนได้นะ
งี้
จากการเลือกตั้งที่ผ่านมาจำได้ไหมตอนช่วงที่ เอ่อ ตอนช่วงที่มีเลือกตั้งซ่อมที่สงขลากับที่ชุมพรอ่ะ
อ่า
เออ แล้วพลเอกประวิตรเนี่ย เห็นนะ เดินสายไปปราศัยด้วยตัวเองเลย
อ่า
โดยช่วงนั้นน่ะ ชูพลเอกประวิตรจำได้ป่ะ ไม่ได้ชูนายกนะเออ
อ่าอ่าอ่าใช่
โดยแบบร้อยเอกธรรมนัสก็แบบเหมือนเดินเกมในช่วงนั้น
ใช่พูด
แล้วปรากฏว่าแพ้ราบอ่ะ
พูดพูดถึงแต่พลเอกประวิตรบนเวทีอ่ะจำได้
อ่า ภาพเพิบทั้งหลายแหล่ในการหาเสียงก็เป็นพลเอกประวิตร
เออเออเออ
เออ คือครั้งนั้นมันก็เป็นบทเรียนมาแล้วนะ
เออ
เออ เพราะนั้นเนี่ย คือลำบากอ่ะ
อาจแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยมันเหมือนมีความชัดเหมือนเหมือนแบบแตกอะแตกอะก็เลยแบบว่าฝ่ายสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ก็เลยไม่เอาพลเอกประวิตรด้วยอืม
อืม อืมอืม อืม เพราะนั้นเนี่ย ไอ้ ไอ้ความไม่ชัดเจนที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรในวันนี้นี่แหละ มันก็เลยนำพามาสู่ความตกต่ำของพรรคพลังประชารัฐ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะเดินต่อไปยังไง คือต่อให้คุณจัดโรดโชว์ไปเท่าไหร่เนี่ย
อ่า เออ
คือไอ้ภาพที่ออกมาที่จังหวัดชลบุรีเนี่ย
เออ
มันก็เป็นภาพแค่เฉพาะคุณสุชาติ
ใช่ไง
มันไม่ใช่ภาพของพรรคพลังประชารัฐ มันเป็นภาพเฉพาะของคุณสุชาติชมกลิ่นเท่านั้น
เหมือนทำให้อย่างพลเอกประวิตรอะไปแล้วมีโอ้ยกองเชียร์มาอย่างนั้นอย่างนี้แบบเหมือนอาใจฟูได้แป๊บหนึ่งอะแต่ว่ามันไม่จีรังนะ
อืม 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 มันไม่ใช่ของจริงอ่ะ
<laughs> เออเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหนะพรรคพลังประชารัฐคงต้องปรับแผนแหละพี่ก็คือเนี่ยแหละก็คืออาจจะเดี๋ยวก็ต้องเอาพรรคพรรคอื่นมาช่วยรองรับคะแนนมาเอาปาร์ตี้ลิสต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเองก็รู้แล้วว่าโอ้โหสสเขตไม่รู้จะได้เท่าไหร่เนี่ยอืมโอ้โห
อืม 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 แต่พอพูดถึงเรื่องของพรรคพลังประชารัฐที่กำลังมีปัญหาเนี่ยนะแต่ว่าขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็ใช่ว่าจะราบรื่นนะ
อืม อ่า
พรรคเพื่อไทยเองก็มีปัญหาอยู่ไม่ใช่น้อยนะ ตอนแรกที่ประกาศเอาไว้อะ เพราะว่าอย่าง อ่า พอมีหารห้าร้อยปุ๊บเนี่ย คือเชื่อแน่ว่าเลย ตอนนี้คือคุณทักษิณต้องคิดหนักแล้วล่ะไอ้คำว่าแลนสไลด์เนี่ยเหมือนฉันโยนทิ้งไปได้เลย
อืม เออ
โอกาสที่จะได้แลนสไลด์เนี่ยไม่มี แล้วถามว่าคืออย่างทางด้านของรัฐบาลเองเนี่ยเขายังเกาะเกี่ยวกันแน่นนะ
อืม
คือสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย คือยังไงเนี่ยไปด้วยกันเป็นยวงอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐ พรรคภูมิใจไทย อ่า พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคือเขาเกาะแน่นกันอยู่แล้วแต่ถามว่า
ประชาธิปัตย์ เออ
พรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยมันผสมกันเข้าเข้าด้วยกันได้ไหมอ่ะ
เออ
มันยากนะ
คืออาจจะต้องจำใจอ่ะคือถ้าได้เป็นรัฐบาลอาจจะต้องจำใจจำใจจับมือกันแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเออ
อ้อ อืม เออ แล้ว เอ่อการที่คุณหมอชลน่านเนี่ยออกมาพูดว่าจะตั้งพรรคการเมืองคู่ขนานขึ้นไปไอ้การหลุดปากครั้งเนี้ยมันเป็นชนักติดหลังอะที่ทำให้มาถึงวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่กล้าที่จะตั้งพรรคสำรองขึ้นมาเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะเจอกฎหมายและนำไปสู่การยุบพรรค
อ่า อืม อ่า อ่า
นี่แหละดันไปพูดก่อนไงแล้วคุณหมอชลน่านไม่ได้พูดคนเดียวนะคุณหมอเลียบค่ะ
ใช่ อ๋อ
มาให้สัมภาษณ์ในรายการพี่ดนัยด้วยมันก็เป็นการตอกย้ำเข้าไปอีก
เหรอ โอ้ โอ้โห
เออบอกเนี่ยไอไอการไอการทำรูปแบบแบบเนี้ยคุณหมอเลียบบอกว่าใช้โมเดลของเกาหลี
อืม
เออในการตั้งเนี่ยพรรคสำรองขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเอาคะแนนเฉพาะปาร์ตี้ลิสต์
อ๋อ อ่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นเป็นชนักอยู่ก็คือเอ่อจะให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นแคนดิเดตใช่ไหมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นแคนดิเดตก็ ไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งและอย่าลืมนะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเคยด่านายกเอาไว้ว่าพลเอกประยุทธ์มาเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
เออ เออ
ถ้าหากว่าอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกอุ๊งอิ๊งเองก็จะต้องถูกคำนี้ไปตลอด
อืม
ช่วงของการดำรงตำแหน่งนายกว่าคุณไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
เออเพราะฉะนั้นเขาจะให้อุ๊งอิงโหจะลงสอบขอสอสอบเขตก็คงไม่ได้
อืม เนี่ยมันก็แบบเป็นเป็นเป็นอะไรที่มันเป็นคำถามอยู่ในหัวที่ทางที่ทางพรรคเพื่อไทยต้องมานั่งขบคิดกันอยู่ว่าฉันจะแก้ไอ้ปมเหล่านี้ที่ฉันเคยโจมตีเอาไว้แล้วมันจะกลับมาตีตัวฉันอีกทีนึงเนี่ยได้ยังไง
เออ อืม เออ
อืม
เพราะว่าแหมจะเอาได้ปาร์ตี้ลิสต์สักหนึ่งคนก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนอะเพราะว่าคราวที่แล้วก็ไม่ได้เลยสักคน
อ่า เพราะเขากะไว้ว่าจะได้เอ่อพรรคเนี้ยจะต้องให้ได้สิบห้าล้านเสียง
อ่า
มันถึงจะคำนวณออกมาแล้วเนี่ยได้เอ่อตัวเลขเนี่ยประมาณสักสิบเอ็ดคน
ปาร์ตี้ลิสต์อ่า
อ่าทีนี้สิบห้าล้านมันไม่ได้ก็ได้กันง่ายๆนะ
อ๋อ เออโอ้โห
โอ้โหคุณสิบห้าล้านเสียง
อืม
อืม
ต้อง
แล้วคุณต้องมานั่งทำความเข้าใจนะกับแฟนคลับของคุณอีกอ่ะเอาเลือกพรรคนี้นะเขตเลือกพรรคนี้นะ
เออ เออ
โอ้โหมันไม่ได้ทำความเข้าใจกันได้ง่ายๆเหมือนกันนะ
ใช่
อืม
กี้กี้มีคุณผู้ฟังถามมาว่าคุณทักษิณอาการเป็นยังไงเล็กก็งงว่าเป็นอะไรพี่เด้งบอกอ๋อไปผ่าตัดผ่า
ไม่ได้ ผ่าตัดแต่ว่าหายแล้วตอนนี้กลับบ้านแล้วเออก็แต่ว่ายังไม่ได้กลับเห็นเขาว่าก็จะกลับเนี่ยวันวันพรุ่งนี้มั้งกลับไปที่ดูไบอ่ะ
ต่อมลูกหมาก อ๋อ อ๋อคือมามาที่สิงคโปร์ใช่ไหม
อ่า ใช่เขาบอกว่าคือแกเป็นนานแล้วเรื่องมีปัญหาเรื่องถุงน้ำดีกับเรื่องไส้เลื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีปัญหามานานแล้วแล้วหมอก็นัดตัดคือเหมือนกับว่าคือคุณทักษิณมองว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดโอ้โหแล้วผ่าตัดตอนอายุคุณทักษิณก็เจ็ดสิบกว่า
อ๋อ เออส่วนใหญ่ผู้ชายอ่ะ อ๋อ เจเออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะด้วยวิทยาการอ่ะเขาใช้กล้อง
โดยเฉพาะที่สิงคโปร์ด้วยเนาะแบบโรงพยาบาลเขาแบบ
เออเขาคงใช้กล้องตัดอะแป๊บเดียวก็เดี๋ยวนี้เวลาเขาใช้กล้องทำนะคือบางทีเนี่ยเขาไล่กลับเลยนะเหมือนตอนเนี้ยตอนที่ไปไปผ่าเข่าอ่ะ
อืม ใช่ เออ
เออผ่าเข่าไอ้ตอนนั้นที่พอดี อะไรอะ กระดูกอ่อนอะ เออกระดูกอ่อนมันฉีก
เออ เออ
อุ๊ย เชื่อไหมว่า หูฟังเวลาล้มนะ เวลาไปเอกซเรย์นะ เอกซเรย์จะไม่เห็นเลยนะว่าขาเรามีปัญหา
อ่า
เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะมันเป็นกระดูกอ่อน คือมันดูข้างในอีกทีนึง
อ๋อ
และโชคดีมากเลยไปหาหมอฝรั่งอยู่คนนึง
เออ
เออ แกทำเรื่องกายภาพ เรื่องกายภาพเรื่องอะไรพวกนี้โดยเฉพาะ แกบอกว่าจะไปเห็นได้ไง ไป เอ็ม อาร์ ไอ เลย เออ แล้วเขาก็แนะนำให้ไปหา
อ๋อ
เอ็ม อาร์ ไอ ที่นึงอะไรเงี้ย แล้วพอถ่าย
เออ
เอ็ม อาร์ ไอ เสร็จปุ๊บก็เอามาให้หมอเนี่ยอ่าน
อ่า
พอหมออ่านเสร็จปุ๊บหมอบอกนี่ไง กระดูกอ่อนข้างในเนี่ยมันฉีก
อ๋อ
โอ้โห ทรมานมากช่วงนั้น คือเดินเหมือนเวลามีดมันกรีดอะ
อืมมันจะมันจะแทงอยู่ตลอด
เออ เวลาเราเดินเมื่อไหร่คือมีดก็แทงเราเมื่อนั้นอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
คือโอ้โหเจ็บปวดมาก แล้วนะก็ไปผ่า ไปผ่าแล้วคือเขาก็ส่องกล้องเอา ส่องกล้องเนี่ย คือพอส่องเสร็จปุ๊บเนี่ยนะ จริงๆเขาจะบอกว่าเขาจะไม่ดมยาสลบ แต่โหมันรวมไม่เอาอะ แล้วบอกว่าเนี่ยหมอจะได้บรรยายไปพร้อมๆกัน คุณจะได้แบบ แล้วก็เขาจะไล่กลับเลย
อ่า
เออ ใครก็กลับบ้านนึงนะ ไม่จะนอน
ไม่แล้วพี่จะให้ยาสลจะให้ดมยาสลบเหรอ
ไม่เนี่ยดมยาสลบ
อ๋อ
แต่หมอไม่ให้
เอาเหรอ อ๋อเพราะว่า
เออคือหมอเขาไม่ให้ แต่ฉันเถียงกับหมอบอกไม่ได้ ฉันจะดมยาสลบ
<laughs> ไม่อยากหวาดเสียว
เออ แล้วหมอไล่กลับบ้าน ไม่ ฉันจะนอน
<laughs> โอ้ เออ
ทะเลาะกับหมอแบบ โอ้ย
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีด้านการแพทย์ก็น่านะคือ
อืม เดี๋ยวนี้หมอเขาเล่นตัวกันไงเขาไม่ยอมผ่า
อ๋อ
คือหมอ หมอฝรั่งเขาแนะนำมาบอกให้ ให้มาผ่ากับหมอเนี่ย หมอคนนี้มือดี
อ๋อ
เออ เราขออนุญาตแบบ คือเราเนี่ย เรามาเลยนะ เราเจาะจงมาเลยให้หมอผ่า หมอไม่ผ่า
เออ
ไม่ผ่าให้ แนะนำให้คนอื่น หนูจะผ่ากับหมอนี่แหละ
เออแล้วไงอะทำไมเขาถึงไม่ผ่าล่ะ
ฮะ เขาไม่ยอมผ่าให้
เหรอ
เออ เขาไม่ยอมผ่าให้ เขาบอกว่าเดี๋ยวผมแนะนำไปผ่ากับเพื่อนแล้วกันนะ ไม่ หนูจะผ่ากับหมอนี่แหละ
อืม เหรอในที่สุดหมอก็ยอม
ใช่
โอ้โห
ยอมแบบรำคาญรำคาญ
เจอเจอคนไข้ตื้อขนาดนี้
ยอมแบบรำคาญ
เออ
เนี่ยคือมันเป็นวิทยาการที่แบบแป๊บเดียวก็ออกได้เลยนี่ไงคุณทักษิณเนี่ยผ่าก็แป๊บเดียวก็กลับบ้านได้
อ่ะ เออเออ อ
ไปืพักผ่อนที่บ้าน
ม ใช่อืม
แต่ว่าต้องมีคนดูแลนะ คือคุณจะอยู่ดูคนเดียวเนี่ยมันลำบากนะ
เออใช
อืม
่
แต่ไม่ต้องห่วงเราโหคุณทักษิณคนดูแลเพียบ เดี๋ยวเขาไปกันหมดเลยไม่เห็นหรอ เจ๊แดงคุณยิ่งลักษณ์ลูกสาวหลานไปกันหมด
เออ ไปเยี่ยม เออ
ก็เลยจะเห็นภาพสามคนพี่น้องถ่ายด้วยกัน เมื่อกี้ให้เล็กดูอยู่
เออ เออ <laughs> เราก็ไม่ได้ดูเพิ่งมาดูพี่เด้งอู้ทำไมแบบ
คุณทักษิณแบบ
หน้าตาคุณทักษิณเปลี่ยนไปเยอะเนาะ
เออ คือคุณทักษิณน่ะ คือไปฉีดโบท็อกซ์มากเกินไป หรือไม่ก็ไปทำร้อยไหมอ่ะ คือดึงหน้าซะจน
อ๋อ
หน้ามันเปลี่ยนแข็งไปหมดเลย
อ๋อเออ
คือตอนแรกๆนะก็ดูนะ แต่แบบพอหลังๆมันยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นไง แล้วดูดิไอ้ตรงเนี้ย
เออ
ไอ้ตรงเขาเรียกอะไรนะ หน้าผากวะ
ตึงเหรอ
ตึงเป๊ะเลยเห็นไหม
<laughs>
คือเวลาจะทำมันต้องมีศิลปะนิดนึงนะคุณทักษิณนะ
เออเออ
มีเงินนะ มีเงินเยอะแยะนะ
<laughs> เออ โอ้โหนะเพิ่งเห็นรูปเมื่อกี้บอกเออเราก็ไม่ทันสังเกตที่ผ่านมาเราเห็นในข่าวแต่เราก็ไม่ทันได้จ้องแต่อันนี้มันเป็นภาพนิ่งแล้วมันชัดมากไง
อืม อืม เออ <chuckles>
อืมหน้าคุณทักษิณเปลี่ยนไปเยอะอ่ะแต่ก็ยังเป็นคุณทักษิณอยู่
แล้วมันน่า ไม่แต่ว่าไม่แต่มันน่ากลัวไง คือไม่เหมือนแบบ
อืม
คืออย่างคุณชวนเงี้ย เห็นไหม เวลาคนที่หน้าเป็นธรรมชาติเนี่ย มันก็จะออกให้เราเห็นเนี่ย
เออเออ
เออคุณชวนเนี่ย
เออเออ
คุณชวน แปดสิบ กว่าแล้วนะ
โหคุณชวนตกใจเข้าโรงพยาบาลสองครั้งเลยเนาะ
อืม เออ
ตอนแรกไม่ใช่โควิดครั้งที่สองเป็นโควิด
อืม เนี่ยก็เลย ก็ส่งข้อความไป เออ ผ่านทาง LINE ไปแบบ
เออ
เออ บอกให้แบบรักษาสุขภาพนู่นนี่แบบให้กำลังใจท่าน ท่านยังอุตส่าห์ตอบกลับมานะ
อ๋อ
เออ บอกขอบคุณนะเด้ง คือเราก็บอกว่า คือคิดในใจด้วยว่า เฮ้ย ยังไงเราต้องแบบส่งข้อความไป คือมันบ่อยเหลือเกินไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วด้วยความที่ตอนช่วงที่จำได้มีอยู่ช่วงนึงอะ ที่ไม่ได้มาจัดรายการมีโหนงป่วยหรืออะไรเนี่ย เออ แกก็แบบมีน้ำใจมาก ก็จะไปถามไถ่อะไรเงี้ย กับคนนู้นคนนี้กะอ้ออะไรเงี้ย
เออเออ เออเออ
ก็บอกว่าขอเบอร์เด้งหน่อย
อ๋อ
เออ จะโทรศัพท์ก็ติดต่อกันไม่ได้ ก็เลยโทรไปหาเออ
อ๋อ
ก็เลยโทรไปหาคุณชวน แล้วก็เล่าให้ฟังว่าป่วยเป็นอะไรอะไรเงี้ย อืมเป็นคนที่มีน้ำใจมากๆ
เออ
คุณชวนน่ะ
เออใช่ตอนแรกเราก็ตกใจคือเข้าโรงพยาบาลครั้งแรกก็แบบอุ้ยตายแล้วพอครั้งที่สองเนี่ยยังคิดเลยว่าสงสัยจะโควิดเออ
อืม อืม อืม
โควิดจริงๆด้วยอ่ะ
อุ๊ยแต่ว่าแข็งแรงคุณชวนน่ะไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าออกกำลังกายตลอด
เออ
ใครจะเล่นบาร์ห้อยหัวได้ อายุ แปดสิบ เนี่ย
จริงดิ
เออ
แกแกทำไอ้เล่นอะไรนะพิลาตุสพิลาติสอะไรเนี่ยเหรอ
คือแกจะเล่นมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่า คือแต่ว่ายังออกกำลังกายเสมอ
อ๋อ
เออ คุณชวนน่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ายังสามารถทำได้ไหม เพราะว่าอายุ แปดสิบ กว่าเขาไปแล้ว ก็เลยทำให้เห็นไหมยังดูว่าไปคือยังดูไม่แก่นะ แปดสิบ
ใช่
กว่า
กลับมาเป็นนายกได้อีกรอบแล้วนั่นน่ะ คือเหมือนเล็กอะเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเล็กจะทำสะพานโค้งได้ใช่ไหมลงไปคือพอไม่ได้ทำสักมาห้าปีเนี่ยไม่กล้าแล้วกลัวกระดูกหักเสียดายอยู่ว่าอืม
<laughs> เออ ๆ อืมอืม อืม อืม
อ่ะคุณสมคุณสมชายเจนบอกว่ากี้คุณอะไรนะนามคุณสิวิลาสเขาบอกว่าเป็นอาของจุ๊บจิ๊บไม่ใช่พี่นะเราก็ไม่รู้แต่นามสกุลเดียวกันนะอ๋อเป็นคุณอานะอืม
อา อืม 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 อืม
อ่ะคุณเด็กโซนาต้าบอกว่าการเมืองบ้านเรามีฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่เดียวคือล้มรัฐบาล
อืม
เออ อ่ะอืม
เราอยากได้ฝ่ายค้านที่แบบ <tsk> เออ เนี่ย พอ
อยากได้ประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านอ่ะ
เออ ที่มันมีฝีมือ
<laughs> ประชาธิปัตย์เฮ้ยอะไรฉันจะเป็นรัฐบาลนะ
อา <laughs>
เออคือประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านแล้วมันดูแบบดูมีน้ำหนักอ่ะดูแบบเออ
อืม มีข้อมูล
ใช่แต่ว่าแต่ว่าก้าวไกลอ่ะก็ถือว่าเป็นเป็นฝ่ายค้านที่ที่ก็ก็ก็เขาเรียกว่าอะไรทำกันบ้านมีข้อมูลแล้วก็อภิปรายเป็นแบบแบบใหม่นะมันไม่ใช่เหมือนแบบเมื่อก่อนมันจะ
อืม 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 ๆ อืม
ใช้วาทกรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าทางก้าวไกลเนี่ยก็คือจะใช้ข้อมูล
เขาก็ต้อง ต้องบอกเลยว่า คืออย่างมีคนเล่าให้ฟังเนี่ย อย่างพรรคก้าวไกลเนี่ย เขาจะประชุมแล้วก็ฝึกปรือกันตลอดเวลานะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องงาน
เออเออ
เรื่องข้อมูล
เออ
อันนี้คือถือว่าเป็น อะ ก็ถือว่าเป็นเด็กที่แบบมีมิติใหม่
เขาน่าจะเป็นเหมือนระบบพรรคสมัยใหม่เนอะแล้วก็มีการเอาบริหารจัดการอาจจะมีการ train หรือมีการอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะเอออ่ะก็
เออ ๆๆ อืม อื อ ๆ ๆ
นะเชื่อได้ว่าถ้าหารห้าร้อยเนี่ยก้าวไกลก็คงจะมาอีกมากพอสมควรแหละ
อืม แต่ว่ามันก็ต้องคิดอีกอย่างหนึ่งด้วยนะว่าคราวที่แล้วเนี่ยอย่าลืมนะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยได้เข้ามาเพราะไทยรักษาชาตินะ
อ่า เออ เออเออใช่ใช่ใช่เออเพราะฉะนั้นเขาต้องเขาต้องแตกแบงค์ด้วยไหม
เออ แล้วขนนั้นน่ะมันยังมีมีเรื่องเขาเรียกว่ากระแสของคุณธนาธร
เออตอนนั้นหูคุณธนาธรนี่
อันนี้ไม่มีอ่ะเออแล้วดูคุณพิธาดีเนี่ยกรณีของสกเนี่ยนี่เพิ่งออกมาเมื่อคืนหลังจากสกลาออกแล้วเพิ่งออกมา
อ่า อ่า
เออก่อนหน้านี้เลยโอ้โหมาจี้คุณจุรินทร์ซะให้ลาออกให้รับผิดชอบพอมาถึงเวลาพรรคก้าวไกลเนี่ยเจอปัญหาเองเนี่ยคือคุณไม่ได้แสดงบทบาทถึงพรรคการเมืองรุ่นใหม่เลยไง
อืม
ไม่ได้แก้ไขปัญหาเลยอ่ะคือใช้ระบบราชการเนี่ยโห
เออใช่ประเด็นนี้ โดนจับตามองมากนะฮะอืม
ใช่ อ่ะได้เวลาต้องพักแล้วเล็ก
ค่ะอ่ะงั้นไปพักฟังข่าวกันก่อนค่ะ
อืม